หยางฟู่กงขันทีใหญ่ตั้งหลี่เย่โต้หวังซึ่งเป็นน้องชายของซีจงขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ประวัติศาสตร์เรียกว่าเจาจงสองรัชกาลที่ผ่านมามีตำแหน่งเกินความสามารถมีอำนาจเกินสติปัญญาห่างไกลจากธรรมราชาแผ่นดินต้องอยู่ภายใต้การปกครองของฮ่องเต้งี่เง่าเหลวไหลสององค์เป็นระยะเวลาเกือบ30 ปีถังเจาจงซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่จึงกลายเป็นสีขาวโดยทันที สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้าจีนโดยนายหงอู่มิติใหม่ของการสัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน กับเรื่องราวบทสรุปสุดท้ายของราชวงศ์ถัง ก่อนหน้านั้นครับผมได้ทำไป3วิดีโอนะครับ3 EP เป็นเรื่องราวเรียงร้อยต่อกันมาครับจนถึง EP นี้นะครับเป็น EP ที่4นะครับกับ2รัชกาลสุดท้ายของราชวงศ์ถังราชวงศ์ถังที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูบัดนี้กลายเป็นถังแตกนะครับคศตอง8ถังซีจงได้ตั๋วไปทัวนรกและไม่กลับมาอีกเลยยมบาลไม่อนุญาตให้ทำต่อแม้จะอยากเสวยสุขอยู่ต่อมากแค่ไหนก็ตามหยางฟู่กงขันทีใหญ่ตั้งหลี่เย่โต้หวังซึ่งเป็นน้องชายของซีจงขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ประวัติศาสตร์เรียกว่าเจาจงสองรัชกาลที่ผ่านมามีตำแหน่งเกินความสามารถมีอำนาจเกินสติปัญญาห่างไกลจากธรรมราชาแผ่นดินต้องอยู่ภายใต้การปกครองของฮ่องเต้งี่เง่าเหลวไหลสององค์เป็นระยะเวลาเกือบ30 ปีถังเจาจงซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่จึงกลายเป็นสีขาวโดยทันทีคนเรามักเป็นเช่นนี้ถ้าไม่เจอสีดำก็ไม่รู้จักสีขาวแต่ก็มีคนบางจำพวกครับที่อยู่กับสีดำสนานจนไม่รู้จักสีขาวคนพวกนี้เกินที่จะขุดขึ้นมา แม้มีคนหวังดีแนะนำให้กินข้าวแต่คนเหล่านี้บอกว่าอาจมสิอร่อยสุดจะเยียวยาเจ้าจงได้ชื่อว่าเป็นฮ่องเต้ที่หล่อเหลามีปรีชาสามารถชื่นชมอักษรศาสตร์ยกย่องปรัชญาขงจื้อให้ความเคารพขุนนางผู้ใหญ่เชิดชูคุณูปการของบรรพฮ่องเต้และมีปณิธานแรงกล้าในการฟื้นฟูภารกิจของบรรพชนแต่ด้วยสภาพการของราชวงศ์ถังที่เป็นอยู่ในเวลานี้ต่อให้เก่งกล้าสามารถแค่ไหน หรือต่อให้เอาเหยาซุน กษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรมและความสามารถรวมกัน 10 คน มาบริหารราชวงศ์ถังก็ไม่มีทางกลับคืนมาเจริญรุ่งเรืองได้อีกแล้ว ถังเจาจงอยากฟื้นฟูอำนาจบารมีจึงคิดทำศึกกับหลี่เค่อหยง ซึ่งเป็นขุนศึกที่เข้มแข็งที่สุดภายใต้การนำของจางจิ้น คนขี้โม้จางจิ้นมีความแค้นส่วนตัวกับหลี่เค่อหยง การทำศึกครั้งนี้จึงไม่ได้ทำเพื่อชาติบ้านเมืองแต่อย่างใด แต่ทำเพื่อแก้ปมด้อยของตัวเองล้วนๆ เพราะหลี่เค่อหยงเคยปรามาสว่าจางจิ้นเป็นคนไม่เอาไหนคนหนึ่ง ถ้าคนแบบนี้ได้เป็นขุนนางใหญ่ก็จะนำความวุ่นวายมาสู่แผ่นดินเป็นแน่นอน และคำพูดของหลี่เค่อหยงก็แม่นยิ่งกว่าหมอดู เพราะทัพจากราชสำนักที่มีจางจิ้นนำทัพไม่ถึง1 ปีก็พ่ายแพ้ยับเยิน เมื่อขุนศึกคนอื่นๆเห็นความหน่อมแนมไร้น้ำยาของราชสำนักจึงถือโอกาสข่มขู่แสดงแสนยานุภาพเหนือกว่าราชสำนักถังแตก ยกทัพมาประชิดเมืองหลวง ทั้งขอตำแหน่งทั้งบีบบังคับให้ถังเจาจงประหารขุนนางใหญ่ พอเจาจงไม่ทำตามเหล่าขุนศึกสุดกลางก็ยกทัพเข้าเมืองประหารขุนนางใหญ่เองกับมือ ยังไม่หยุดแค่นั้นขุนศึกเหล่านี้ยังกำเริบเสบสารสุดขีดสุมหัววางแผนกันปลดโอรสสวรรค์คศ894 เจาจงต้องหนีออกจากฉางอานเมืองหลวงอย่างฉุกละหุกนับเป็นอีกครั้งในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ถังที่ฮ่องเต้ผู้มีบุญญาธิการสูงส่งต้องลี้ภัยจากเมืองหลวงเหล่าขุนศึกที่ก่อกบฏบ้าระห่ำขั้นสุดทั้งเผาพระราชวังทำลายตลาดไล่ฆ่าฟันเหล่าเชื้อพระวงศ์และยังส่งทหารไปล้อมราชวังชั่วคราวที่เมืองหัวโจวขุนศึกก๊กต่างๆบรรเลงเพลงทำลายราชวงศ์ถังอย่างสนุกสนานโดยมีขุนศึกผู้หวังดีประสงค์ร้ายอย่างหลี่เค่อหยงและจูเฉียนจงที่เป็นคู่ปรับกันภายใต้สถานการณ์ไม่รู้ว่าไผเป็นไผรู้เพียงแต่ว่าราชสำนักถังคือหมูผอมตัวหนึ่งไร้ซึ่งอำนาจไม่สามารถสั่งการใครได้อีกแล้วเหล่าขุนศึกประหัตประหารกันจนเหน็ดเหนื่อยโดยไม่มีใครสามารถกุมอำนาจและกองกำลังได้ทั้งหมดจึงยอมขึ้นโต๊ะเจรจาสงบศึกกันก่อนพอให้ได้หายใจหายคอขุนศึกก๊กหลี่เม่าเจินถวายทีกายอมรับผิดพร้อมใจปั้มให้เงินช่วยบูรณะวังหลวงปีคศ898 จูเฉียนจงทูลเชิญถังเจาจงเสด็จกลับฉางอานจูเฉียนจงเปิดฉากทำสงครามกับขุนศึกพันธมิตรของหลี่เค่อหยงปีคศ900 ดินแดนภาคเหนืออยู่ในมือของบิ๊กจูทั้งหมดและบิ๊กจูยังเดินหน้าในการกวาดล้างขุนศึกก๊กอื่นๆโดยมีศัตรูหมายเลขหนึ่งคือหลี่เค่อหยงถังเจาจงเมื่อได้เสด็จกลับฉางอานเจาจงผู้ไร้ที่พึ่งและขาดอำนาจเป็นโอรสสวรรค์แต่ในนามจะถูกเหล่าขุนศึกเตะโด่งไล่ออกจากวังหลวงและยึดอำนาจวันใดยังไม่รู้ชะตากรรมทำให้เจาจงเปลี่ยนเป็นคนก้าวร้าวฉุนเฉียวเจ้าอารมณ์ และลงมือกับขันทีบ่าวไพร่อย่างโหดเหี้ยม ค.ศ. 900 เจาจงร่วมมือกับขุนนาง ลงมือกำจัดขันที เปิดฉากโดยปลดสองหัวหน้าสำนักศูนย์กลาง และมีพระราชโองการให้ปลิดชีพตัวเอง เดือน 11 วันหนึ่งถังเจาจงเสด็จล่าสัตว์และกลับวังในยามดึก แต่ไม่รู้ไปกินรังแตนที่ไหนมา จู่ๆก็ปรี๊ดแตก สังหารขันทีมหาดเล็กและนางกำนัลไปหลายศพ ขันทีน้อยใหญ่ต่างอกสั่นขวัญแขวน ขนหัวลุกรู้สึกหวาดผวาไม่เหลือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สี่ขันทีใหญ่ไม่อดทนอีกต่อไป คิดว่าถ้าปล่อยคนผีเข้าผีออกแบบนี้ให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อไป มีหวังหัวได้แยกออกจากตัวเป็นแน่ สี่ขันทีใหญ่มีหลิวจี้ซู่เป็นหัวโจกนำราชองครักษ์บุกเข้าวังหลวง บังคับขู่เข็ญเหล่าขุนนางให้ลงชื่อในหนังสือสละราชสมบัติของฮ่องเต้ เมื่อได้หนังสือเป็นที่เรียบร้อยก็ตรงดิ่งไปหาเจาจง เจาจงตกใจขวัญหนีดีฝ่อรีบมุดเข้าไปหลบใต้เตียง หลิวจี้ซู่พยองสุดขีดลากเจาจงออกมา แล้วขังไว้ในตำหนักพร้อมกับเหล่านางสนมและนางกำนัล หลิวจี้ซู่ตวาดแจกแจงความผิดหลายประการของเจาจง จนเจาจงสำนึกผิดไม่ทัน จากนั้นหลิวจี้ซู่ก็ใช้โซ่ล่ามประตูตำหนักด้วยตนเอง ยังไม่หนำใจ หลิวจี้ซู่ยังสั่งลูกน้องละลายเหล็กและเทราดลงบนกุญแจปิดตายตำหนักเหลือแค่ช่องสุนัขรอดไว้ส่งข้าวส่งน้ำ ณ เวลานั้นอากาศหนาว เจาจงฮ่องเต้ตกอับขอเครื่องกันหนาวแต่ได้รับการปฏิเสธเหล่านางบำเรอของพระองค์ต่างหนาวสั่นพากันร้องไห้โอดครวญตามประสาคุณหนูผู้ไม่เคยตกทุกข์ได้ยาก ต่อมาหลิวจี้ซู่ปลอมราชโองการให้องค์รัชทายาทขึ้นสืบต่อราชบัลลังก์บิ๊กจู่จึงฉกฉวยโอกาสนี้ในการสร้างบารมี ราชวงศ์เดือดร้อนคือโอกาสของผู้อยากเป็นใหญ่ จึงตะบึงจากต้าเหลียงเข้ามาจัดการเคลียร์สถานการณ์ในวังหลวงฉางอาน สังหารหลิวจี้ซู่และพรรคพวก จากนั้นจึงปล่อยตัวเจาจงออกมา เจาจงเมื่อได้อิสระก็ยังไม่เลิกความคิดจะกวาดล้างขันที จนเมื่อจูเฉียนจงยกทัพมาเมืองหลวงอีกครั้ง จึงตระหนักได้ว่าขันทีถึงจะเหิมเกริมแค่ไหน แต่สุดท้ายเมื่อไม่มีขันทีก็เหมือนเปิดประตูบ้านให้เสือสิงห์ทั้งหลายที่พร้อมขย่ำผู้เป็นโอรสสวรรค์ตลอดเวลา ถึงจะคิดได้ตอนนี้ก็ไม่ทันการแล้ว ทุกอย่างเดินหน้าสู่ฉากสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย เจาจงได้แต่หลั่งน้ำตา คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เรื่องมันหักมุม แม้ขันทีจะเป็นศัตรูในสายตาของโอรสสวรรค์ แต่ที่โอรสสวรรค์รอดตายจากกบฏได้ทุกครั้ง ก็เพราะขันทีคอยคุ้มกลาหัวหอบหิ้วพาหนีอย่างไม่หวาดเกรง ขันทีแตกต่างจากเหล่าขุนศึกและขุนนางครับ เพราะถ้าไม่มีฮ่องเต้ก็ย่อมไม่มีขันที ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นไร ขันทีจำต้องยืนอยู่ฝั่งเดียวกับโอรสสวรรค์ หานเฉียนหุยแม่ทัพจงเว่ยฝ่ายซ้าย เมื่อทราบข่าวจูเฉียนจง ยกทัพมุ่งหน้ามาฉางอาน จึงชิงลงมือก่อน คุมตัวเจาจงไปเฟิ่งเสียง อาศัยบารมีหลี่เม่าเจินขุนศึกใหญ่ซึ่งเป็นพันธมิตรกับหลี่เคอโยคู่กัดของจูเฉียนจง จูเฉียนจงจึงเข้าล้อมเมืองเฟิ่งเสียง คศ 903 หลี่เม่าเจินไม่สามารถต้านทัพของจูเฉียนจงได้ จึงขอเจรจาสงบศึกและสังหารหานเฉียนหุยและพวกอีก 72 คนเพื่อยืนยันถึงความจริงใจแต่ซ่อนดาบไว้ด้านหลัง และส่งเจาจงกลับฉางอาน จูเฉียนจงเลิกล้อมเมืองเฟิ่งเสียง และนำเสด็จฮ่องเต้กลับเมืองหลวงก่อนกลับเมืองหลวงบิ๊กจูได้สังหารขันทีชลาในเมืองหลวงที่ปลดระวางไปแล้ว และไม่ได้ตามเสด็จมาที่เฟิ่งเสียงรวม 92 คน พอพาเจาจงกลับถึงเมืองหลวง บิ๊กจูได้ปรูพรมกวาดล้างสังหารขันทีครั้งใหญ่หลายร้อยคน ขันทีที่ออกไปเป็นผู้ตรวจการทหารตามเมืองต่างๆล้วนมีคำสั่งให้เขตต่างๆสังหารขันทีทั้งหมด ยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของขันทีในราชวงศ์ถังจึงสิ้นสุดลงแบบนี้และเท่านี้ คศ 904 เจ้าจงฮ่องเต้ถูกบังคับให้ย้ายไปประทับที่ลั่วหยางและถูกลอบปลงพระชนม์ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งของฮ่องเต้ลุงฟุตบอลองค์นี้ครับ คือไม่ต้องฝากชื่อไว้เป็นฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์ถัง จูเฉียนจงให้หลี่จูโอรสองค์ที่ 9 ของเจาจงสืบต่อราชบัลลังก์ประวัติศาสตร์เรียกไอตี้ คศ 905 เดือน 2 จูเฉียนจงแสดงความอำมหิตอีกครั้งโดยเชิญเหล่าพระโอรส 9 องค์ของเจาจงมางานเลี้ยงริมสระพวกองค์ชายหน้าโง่รักการดื่มกินจนไม่คำนึงถึงชีวิตจึงยกซดหมดจอกเมาหยำเป จูเฉียนจงจึงให้มือสังหารใช้ผ้ารัดคอองค์ชายทั้งหมดจนขาดใจตายแล้วโยนศพลงสระหน้าอนิจอนาถส่วนเหล่าขุนนางใครพร้อมทำงานกับจูเฉียนจงย่อมมีอนาคตที่สดใส ส่วนใครหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีก็เชิญออกจากราชสำนัก หลังจากนั้นก็ได้ข่าวว่าขุนนางเหล่านี้ได้ตามไปพบอดีตฮ่องเต้ที่ปรโลกเป็นที่เรียบร้อย การสังหารพระราชวงศ์และกวาดล้างขุนนาง นี่คือการแผ้วถางไปสู่ราชบัลลังก์ของจูเฉียนจง รัชกาลถังอายตี้ไม่มีอะไรมากครับ ถังอายตี้ครองราชย์ในวัย 13 ปี เป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่ในนาม เพราะคนที่มีอำนาจสูงสุดคือจูเฉียนจง ถังอายตี้เป็นฮ่องเต้เพื่อหวังจะยกบัลลังก์ให้จูเฉียนจงโดยเร็วเท่านั้น นั่นคือภารกิจและเป้าหมาย จูเฉียนจงที่แต่งตั้งอายตี้ขึ้นมาก็เพื่อหวังให้การเปลี่ยนผ่านราชวงศ์เก่าไปสู่ราชวงศ์ใหม่เป็นไปอย่างราบรื่นและชอบธรรมเท่านั้น คศ 907 ขุนนางในราชสำนักถังทูลขอให้อายตี้สละราชบัลลังก์และเกลี้ยกล่อมให้จูเฉียนจงรับตำแหน่งฮ่องเต้ จูเฉียนจงแม้จะอยากรับตำแหน่งฮ่องเต้จนตัวสั่นแต่ก็ต้องสวมบทดาราตุ๊กตาทองเสแสร้งตอบปฏิเสธพอเป็นพิธี เหล่าขุนนางราชวงศ์ถังจึงแสดงละครงิ้วต่อไป โดยการขอให้พ่อคุณทูลหัวจูเฉียนจงรีบรับตำแหน่งฮ่องเต้โดยไว นี่คือละครฉากใหญ่ผลัดเปลี่ยนราชวงศ์ในประวัติศาสตร์จีน วันที่ 27 เดือน 3 อายตี้มีพระราชโองการประกาศสละราชสมบัติอย่างเป็นทางการ นายกรัฐมนตรีจางเหวินเว่ยนำขุนนางน้อยใหญ่เชิญตราแผ่นดิน จัดริ้วขบวนอย่างเอิกเกริกใหญ่โตไปยังเปี้ยนโจว วันที่ 7 เดือน 4 นายกรัฐมนตรีจางเหวินเว่ยพาคนทั้งหลายเชิญพระราชยานสำหรับโอรสสวรรค์มาพร้อมด้วยตราแผ่นดิน ขุนนางกรมกองต่างๆนำขบวนมาถึงตำหนักจินเสียง ถวายตราแผ่นดินและพระมาลาฮ่องเต้ให้จูเฉียนจง จากนั้นอ่านพระราชโองการสละราชสมบัติของถังอายตี้ ขุนนางทั้งหลายร้องถวายพระพรแสดงความยินดี ขอทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี จูเฉียนจงอดีตกบฏบัดนี้รับราชสมบัติอย่างเป็นทางการ สถาปนาราชวงศ์เหลียง ประวัติศาสตร์เรียกเหลียงไท่จู่ ประถมฮ่องเต้ราชวงศ์เหลียง ราชวงศ์ถังที่มีอายุราชวงศ์ยาวนานถึง 290 ปีก็สิ้นสุดลงตรงนี้ ไม่เหลือเค้าความยิ่งใหญ่ไพศาลในอดีต คิดไปถึงไท่จงมหาราชฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ถังครับ ก็ทำให้อดสูใจนักราชวงศ์ถังที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูปิดฉากลงและกลายเป็นอดีตไปแล้ว คศ 908 ถังอายตี้ผู้ฝากชื่อไว้เป็นฮ่องเต้องค์สุดท้ายของราชวงศ์ถังไม่สามารถแคล้วคลาดปลอดภัยแม้จะยกแผ่นดินให้จูเฉียนจงไปแล้ว ถังอายตี้ถูกคนสนิทของฮ่องเต้เหลียงไท่จู่สังหารด้วยยาพิษจบชีวิตสุดอาภัพในวัยเพียง 17 ปี จูเฉียนจง เหลียงไท่จู่แม้เคยทำตัวถ่อยเถื่อนโหดเหี้ยม แต่หลังจากมีบุญญาธิการสูงส่งเป็นโอรสสวรรค์ผู้ปกครองแผ่นดิน ก็สามารถปฏิรูปการปกครองที่เป็นปัญหาของราชวงศ์ถัง ลดภาระของประชาชน สังคมและเศรษฐกิจได้รับการฟื้นฟู ความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นกว่ายุคของถังเจาจงและถังไอตี้ มีเกิด มีรุ่งเรือง มีตกต่ำ มีสูญสลาย ราชวงศ์จีนทุกราชวงศ์ครับก็เป็นเช่นนี้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชื่นชอบประวัติศาสตร์จีนแบบนี้ ผมขอฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้าจีนโดยนายหงอู่ด้วยนะครับ สำหรับหลายๆเรื่องที่ขอกันเข้ามาผมจะทยอยทำให้นะครับ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้วิดีโอนี้มีประโยชน์อยากสนับสนุนให้กำลังใจกัน สามารถสนับสนุนด้วย Super Thanks ได้นะครับ มั่งคั่งเหลือเฟือสมบูรณ์พูนสุขขอบพระคุณครับ